อ่ะ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้ว หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะ <laughs> วันนี้เราก็
Stay lucid, or lose yourself in the maze of your own mind.
จะมาสุ่ม แพ็กศิลาโลหิตนะครับ อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด โอ้ my god โอเค เราก็จะมาสุ่มกันเลยดีกว่า
The bitter cold gave me the power to seize inner vision.
โห คือผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะเนี่ย อ่า สุ่มครั้งแรกมันก็จะให้มาอย่างเงี้ย นี่เราได้ชิ้นแรกมาแล้ว สุ่มชิ้นต่อไป อ่า ใครยังไม่ได้ ปึ๊บ ไม่ได้
The bitter cold gave me the power to seize inner visions.
ต่อ เรื่อยๆ ปึ๊บ โอเค เราได้ชิ้นที่สองมาแล้ว อ่า แบบชิ้นที่สาม จะออกก่อนการันตีหรือ ได้เหมา ไม่เคยรางวัล อ๋อ โอเค โอเค ไปต่อครับ เรื่อยๆ โอ้ย ค้าง ต่อครับ ไม่ออก ไวๆเลย มันใกล้จะการันตีแล้วนะ
The bitter cold gave me the power to seize inner vision.
อ่าไม่การันตี เหลืออีกสองโทเค็น เราเหลืออยู่ สองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ ยาวๆ เร็วๆเลย โอ้ย เกลือไหมเนี่ย เกลือไปเนี่ย เหมือนจะเหมาให้ผม โอ้โห
Me the power to seize
เรียบร้อย เหมา ไม่พอไปเนี่ย เติมเพิ่มไปเนี่ย ขอร้องอย่าเติมเพิ่มเลย ไม่อยากเติมเพิ่มละ โอ้โห เติมเพิ่มมาแล้วพี่ คือไม่อยากเติมเพิ่มอ่ะ อ่า ไม่ได้ Oh my god อ่ะตีสองพอดี โอเค
Stay lucid or lose yourself in the maze of your own mind.
ขอแบบ ออกครั้งนี้เถอะ อย่า อย่าเสียเพิ่มเลย อ่า เรียบร้อย โอเค
Stay lucid
มา ต่อดีกว่า
or lose yourself in the maze of your own mind.
โอ้ย ไม่อยากเสียเพิ่มแล้ว ขอเลยได้ไหม <coughs> จึ๊บ อืม อืม เหมือนจะต้องเหมาจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวไป น่าจะต้องไปเติมเพิ่มแล้วเนี่ย
Stay lucid or lose yourself in the maze of your own mind. The bitter cold gave me the power to seize inner visions.